นี่ก็ได้ว่าง ว่างเฮี้ยนว่างซ่านว่างเขาของกองสมบัติทั้งหลายนะ ว่างแล้วแต่มันบ่ว่าง มันไปยึดอยู่หั่น ใจมันไปยึด เพิ่นก็เลยว่าอยู่ อยู่ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดมันดิ แต่เราก็ไม่ได้อยู่ใกล้ชิด แต่ไปติดมัน เราไปอยู่ติดมันบ่ชิดมันบ่บ่พุ่นเลยอยู่เฮียนอยู่ซ่าน เอออยู่มองหันมองนี่ไกลคักแท้เพิ่นยังไปติดมันอยู่เด้นั่นแหละเพิ่นว่าไม่ได้อยู่ชิดแต่ ไปติดมัน บอกว่าไปติดเฮ็ดหยังล่ะ บางคนก็ตอบสวน บ่ได้ติดอยู่นำมันซื่อๆมันก็คือโลก เขาเว้ากัน เขาโลกเขาพูดกันว่า ใครทำอะไรใครทำอะไรอยู่กับอะไร คนนั้นจะปฏิเสธทันที ไม่ว่าฝ่ายดีหรือฝ่ายไม่ดีจะปฏิเสธทันที แต่ว่าคนทำไม่ดีเขาจะปฏิเสธ ไม่ได้ไปไม่ได้ทำ ไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ยิน ไม่เคยไป เขาปฏิเสธทันที อืมพวกเรานี่แหละตานี่สองตาแต่ก่อนก็กินเหล้านะ เขาถามติดเหล้าบ่บ่ไม่ติดดอกกินเฉยๆ เออเอออันนี้เลยมาถามครอบครัวทีนี้ มึงติดครอบครัวบ่บ่ก็โยนน้ำมันไปยังสั้นล่ะเนี่ยมึงโง่ไหมเนี่ย เออ มึงโง่ไหมโง่ก็ตอนที่เราหยุดนั่นแหละ อย่าไปหาครอบครัวนั่นแหละจะรู้ว่าติด ถ้าเราหยุด เราจะรู้ว่าติด อืมนั่งภาวนาเป็นอย่างนั้น บ่อืม ก็บอกอย่าอย่าไปทำอย่างนั้นได้ไหม เออทำอย่างนี้ได้ไหมได้ไม่มีปัญหาดอกเนี่ย ว่าให้กราบพระไหว้พระให้นั่งภาวนา เราก็บอกว่าไม่มีปัญหาดอกมันทำได้อยู่แล้ว แต่ทำไม่ทำก็ไม่ทราบแต่ว่าพูดสวนดิ มันก็ไปติดเล่นบอกนะนะ ไม่ได้ติดไปเฉยๆนี่แหละ ก็ไม่ได้คิด มึงไปติดคิดปานนั้นบอก ก็ไม่ได้ติดแหละก็คิดเล่นๆไปอย่างนั้นนะ มันอยู่กับอะไรมันก็ต้องปฏิเสธอันนั้น ท่านเลย ได้ความรู้สึกตรงกันข้ามกับพวกเรา ผู้ที่ เราได้เชิดชูบูชามาถึงปัจจุบันนี้ก็ด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะ อริยสงฆ์ เพราะท่าน ก็ได้เข้าไปสัมผัสกับสิ่งนี้ ว่า ท่านก็เลยบอกเราพวกเราถ้าเราไปเห็นอะไรก็แล้วแต่ เห็นกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าอาหารการกิน ผู้คนสิงสารสัตว์ทั้งหลายตายหมด เห็นอะไรก็ตายหมด สำหรับ ว่ากับพวกเราเด่น มันว่า สุขข้างว่า สุขข้างว่าทุกข้างว่าอะมาสุขข้างว่า เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ถ้าเราไปเกี่ยวท่านเลยถาม เราก็บอกว่าเป็นทุกข์ ถ้าเราไปเกี่ยวนี่ก็เป็นทุกข์ จำเป็น จำเป็นไหมที่เราจะถือจำเป็นไหมที่เราจะอยู่กับความทุกข์ เราก็ตอบทันทีเลย ว่าไม่ไม่อยากได้ไม่จำเป็น สิ่งเหล่านี้ไม่จำเป็นเลย แต่เราก็ไปอยู่กับมัน ก็ไปติดมัน เพราะ เราอยู่กับอะไรเราก็ไปติดอันนั้น ปราชญ์บัณฑิตท่านก็ไปทำคุณงามความดีท่านก็ติดคุณงามความดี พวกเราทีนี้ ไปอยู่กับอะไรนั่งนี่ ไปอยู่กับอะไรอยู่กับอะไรก็ติดอันนั้นล่ะ ก็ให้ดูอันนั้นให้ละอันนั้นให้วางอันนั้นล่ะ วางสำหรับที่เราติดอยู่เราติดอยู่ในครอบครัวในผัวในเมียในลูกในหลาน ในข้าวของกองสมบัติทั้งหลาย ที่เขาสมมุติกันขึ้นมาว่าเป็นของเรา ที่ตรงนั้นก็ไม่ได้เป็นของ ของเรา มากกว่า ไม่รู้ว่าใครมา ตัดต้นไม้ได้ยาก แล้วก็มาทำเป็นแปลงนั้นแปลงนี้ สาธิตตรงนั้นตรงนี้มา เป็นอะไรก็ไม่ทราบหรอกแต่เราเข้าไปอยู่ก็ว่าเป็นของเราอีกอ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นของใคร ไม่ อันนี้มันเป็นสมบัติของโลก สมบัติส่วนกลาง ส่วนกลางไม่มีใคร มี บุญวาสนาบารมีพอที่จะทำให้มัน เป็นของบุคคลใดใครคนหนึ่งได้ ท่านจึงว่าเป็นสมบัติส่วนกลาง สมบัติของโลก ร่างกายเนี่ยก็เป็นสมบัติของโลกเหมือนกัน สมบัติของโลกเนี่ยร่างกาย พอมันดินน้ำลมไฟ ท่านก็จึงได้สอนให้พวกเราถ้ารู้ดินนั่งอยู่นี่ เป็นดินเป็นดิน ถ้ารู้ดินก็สิ้นทุกข์ รู้น้ำก็ข้ามได้ รู้ลมก็สบายใจ รู้ไฟก็ได้สุข อยู่ตรงไหนท่านก็ได้พูดอย่างนี้แหละ ไอ้มาก็ได้ได้ได้พูดอย่างนี้ มันก็เลย หนีจากนี้ไม่ได้ ก็เลยพูดเรื่องหนีไม่ได้ ก็เลยได้พูดอันที่เดิม ได้พูดที่เดิม ได้จ้ะ ฟังกี่ครั้งกี่คราว มันก็เป็นอันเดิมเลยล่ะ เวลาหลง ก็หลงอันเดิมนั่นน่ะ นี่ มันก็เลย อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่เราที่จะเป็นสมบัติของเรา เพราะอันนี้เขามีอภิสิทธิ์มากเรื่องอะไร เขาเขาถามเราอยู่ด้วย แต่เรา ไม่เข้าใจความหมายเขาถาม ว่านี่ มันเป็นอย่างนี้นะ ว่านี่มันเป็นอย่างนี้นะเราก็ ปฏิเสธเขาจริงไม่เชื่อไม่เป็นมันเป็นของเรานี่ ไม่เขาบอกว่าไม่ เรื่องอะไรจะฟังท่านเรื่องอะไรจะฟังเธอล่ะ แต่ฉันเป็นของฉันนี่ ไม่ว่าอะไรเด่นผมขนเล็บฟันหนังทั้งหลายนะนะ เราไม่เข้าใจดิน ถ้ารู้ดิน ก็สิ้นทุกข์ก็เท่ากันเราไม่รู้ใจ ไม่รู้ใจก็ว่าใจเจ้าของ เป็นใจ จืดใจดำใจแดงใจอะไรก็แล้วแต่ มันไม่มี มันไม่มี อันนั้นมามาปนเปี้ยน ท่านก็เลยได้เทียบไว้ ว่าน้ำฟ้าน้ำฝนที่มันหยดหยาดลงมาโดนหลังคา หลังคาก็ปนเปี้ยนไปด้วยฝุ่นธุลีทั้งหลาย แล้วก็ล่วงลงมาถึงดินดินก็ดินดำดินแดงดินสกปรกดิน อ่ามีกลิ่นมีสี ไอ้มีกลิ่นนี่ก็แสดงว่า มีอะไรเจือปน มันปลอมปนอยู่ในตรงนั้น ดินก็มีสี สีนั้นสีนี้พอน้ำร่วงลงมา จากหลังคา หล่นปุ๊บลงมาก็โดนเข้าไป แล้วก็ให้สายาน้ำใหม่ทันที นี่ใจของพวกเรามันเดียวกัน เราก็ให้ใจของเราใจมีความโลภความโกรธความหลงอะไร ถ้ามันมีอย่างนี้เราทำยังไง ก็ต้อง มามาตองมากอง ตองก็มาวัดบ่อยๆตอง มาวัดบ่อยๆนั่นคือตองตองก็คือตะแกรง เอากากใหญ่ๆออกตะแกรงตะริ้วนะ นั่นเรียกว่าตอง ถ้ากรองก็เป็นผ้า ผ้าหนาๆน่ะ ผ้าบางก็ได้ผ้าหนาก็ได้เพื่อจะเอาฝุ่นที่มันละเอียดกว่านั้นออก นอกจากนั้นก็ ยังมีสีมีกลิ่น กลิ่นก็ยังอยู่ได้แต่ว่าสะอาดแล้วล่ะน้ำ สะอาดแล้วแต่ว่าสีมันยัง มีสีดำสีแดงสีอะไรอยู่ กลิ่นก็มีเหมือนกัน กลิ่นก็อยู่ในซากศพอันนี้แหละ ซากศพก็เรียกว่า พวกเรายังไม่ตาย ก็จะกลายเป็นซากศพ พอเรายังไม่สิ้นมันก็ดิ้นกระดุกกระดิกไปได้ ถ้ามันสิ้นแล้วมันก็ ไม่ได้ดิ้นอะไรหรอกแต่มันสลาย ไม่ได้ดิ้นเด้แต่สลาย พวกเราก็ สวยงามอยู่แต่มี ธาตุที่มาประกอบอยู่นั่นแต่ว่าตัวใดตัวหนึ่งออก ก็บอกว่าจบกันเดินทางไม่ถึง จุดหมายปลายทางสลายก่อน นั่นแหละไปไปไม่ไปไม่ถึงไปไม่ฮอดนั่นแหละไปบ่ฮอด มันก็ตัวเดียวกัน ถ้ามันเป็นกลาง อันนี้พูดกลางขึ้นมาถ้าไปบนมันก็ตัวเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าพูดบน เพราะเราอยากได้อันสิ่งนี้ไหมอยากได้สิ่งนี้ไหม ท่านก็เลยเทียบไว้อีก นะถ้าเราอยู่ล่างนี่เราอยู่ล่าง เราก็ไม่มีที่จะว่าเมื่อกี้นี้ว่าเรื่องว่าตรอง ว่าตรอง เราก็นานๆก็มาเอากากใหญ่ๆมันออก เอา ใหญ่เลยล่ะเป็นกิ่งไม้กิ่งอะไรก็แล้วแต่เป็นดินเป็นมูลที่เราสัมผัสได้ เออ อันนั้นคือตอง ถ้ากรองก็เอาผ้าอย่างที่บอก ถ้ากันล่ะทีนี้ กันก้าวฟ้าอบร้อนเลยก็ยังมาบวชเป็นพระเณรเถรชีทั้งหลาย เป็นผู้กระทำบำเพ็ญเป็นผู้ ต้องการสิ่งนี้ ท่านก็เลยเทียบไว้ห้าร้อยห้าพันห้าหมื่น อยู่ล่างนะ อยู่ล่างก็ได้ห้าร้อย ถ้าอยู่กลางก็ได้ห้าพัน ถ้าอยู่สูงก็ได้ห้าหมื่น ห่างกันมากเด่น ร้อย กับพัน ห่างกัน แต่ว่าเป็นพันนี่ก็ห่างกันเป็นหมื่น เทียบไม่ได้เลยเทียบไม่ได้เลย เพราะเราอยู่อย่างนี้ก็เราก็คุกคีกับครอบครัว พ่อแม่ปู่ย่าตายายข้าวของเงินทองกองสมบัติทั้งหลายน่ะคือได้ห้าร้อย เราได้เท่านั้นแต่ว่ามีผู้มาถาม และเราก็ไม่ได้เป็นผู้ถามเราก็เห็นอีก เห็นอีกว่า คนที่ทำงาน ไอ้ส่วนหนึ่งก็อยากดึงลงไปทำงานร่วมกับห้าร้อย ดึงกลางลงล่าง อยากให้กลางมาทำอย่างเรา เราเนี่ยบอกว่าทำงานสนุกมีความสุขสนุกในการทำงาน ได้ค่าตอบแทนดีมากห้าร้อย ส่วนไป แต่คนที่ได้ ห้าพัน จะไปไหม ถาม พวกเราจะไปไหมเนี่ย ถ้าได้ห้าพันอยู่กลางได้ห้าพัน ทำงานสบายมากอยู่ในร่ม น้ำก็น้ำใสน้ำเย็น แต่เขาอยู่ข้างล่างนี่ห้าร้อยนี่เขากินน้ำขุ่นๆก็ร้อนไม่มีที่มุงที่บังล่ะทีนี้อยู่ที่ กลางแดดกลางฝน เขาก็ทนทุกข์ทรมานเขาบอกว่าดีมาก ไอ้พวกเราก็อยู่ในสไตล์นั้น แล้วก็บอกว่าอยู่ในครอบครัวผัวเมียดีมาก ส่วนมาทำได้ไม่ ส่วนคนอื่นไปทำอย่างเราที ส่วนคนอื่นไปทำอย่างเราไอ้เขาก็ไปทำอย่างเราด้วยดิเขาเขาเขาใฝ่หา แต่เขาไม่รู้จักเราก็ไปไปกับเขา เราก็ได้เท่าเท่าเท่ากันกับเขา ทั้งที่จะได้ห้าพันกลับไปได้ห้าร้อย ยุ่งยากลำบากมาก ทุกข์ยากลำบาก ตื่นขึ้นมาก็คว้าหาแล้ว แล้วก็มีใจก็คิดแหละ มีกายก็ได้ทำล่ะชี้นั้นชี้นี้ ทางวาจาก็พูดนั่นพูดนี่ล่ะ มีตาก็ต้องได้ดูล่ะมีหูก็ต้องได้ฟัง มี สิ่งที่ดีไม่ดี ก็ได้ทำอยู่อย่างนั้นแหละเจียปนก็ได้ห้าร้อยเท่าเดิม เราจะเพิ่มไหม ถ้าเราจะเพิ่ม เราอยากได้ห้าพันเราก็ต้องตัดทีนี้ตัดแล้ว ตัดการเที่ยวการเล่นการพูดเนี่ยพวกเรามันเสียเวลาอยู่กัน เดี๋ยวไปคบหมู่คบเพื่อนกินเหล้าเมายาทำเรเทเมาได้อยู่บ้านเด่น ถ้าอยู่วัดเนี่ยก็ ไม่อยากได้ห้าพันแล้วก็มาเที่ยวมาเล่นมา กินมานอนขี้เกียจขี้คานเอาอันเดิมมาใช้อยู่ ไม่ทำ แต่ก็มาอยู่ถ้ามาอยู่แล้วจะได้ไหมถ้าไม่ทำไม่ได้ ไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรม เราก็ไปอยู่บ้านเขาทั้งหมดนั่งอยู่นี่ เราได้บ้านเขาไหมล่ะไม่ เอ้าไปอยู่ตึกอยู่หอปราสาทราชวังคนนี้บางคน ได้หอปราสาทราชวังไหมไม่ได้ เคยไปหลับไปนอนเคยไปอยู่ได้ล่ะตึกสูงๆเราก็เคยไปอยู่นี่ ใหญ่โตมโหฬารเลยดิ อยู่เมืองอุดรเห็นตึกสูงๆโรงแรมสูงๆเราก็ไปอยู่ได้ล่ะได้ไหมไม่ได้ เอ้าทำไมจะไม่มีความรู้สึกนึกคิด คิดได้หรอ ถ้าเราไม่ได้ทำเราจะได้ไหมนี่ มันต้องลงมือทำนี่ มันจึงจะได้แล้วไปอยู่นี่ กูก็จะไปอยู่อยู่ได้สวรรค์กูก็จะได้ไปอยู่ได้พรหมโลกกูก็อยากไปอยู่ได้ล่ะนิพพาน ได้ไหมอืม ก็เราไปอยู่ได้แต่เราไม่ได้เพราะเราไม่ได้ทำ ตั้งฟังให้มันเข้าใจแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติ แต่ทั้งในครอบครัวเราก็ไม่ได้อีกดิ ไม่ได้เพราะอะไรล่ะก็ไม่มีเอกสารรับรองมันบอก มีไหมโฉนดนสสามมีชื่อเราไหม นามสกุล ชื่อ มีผู้รับรองไหม ถ้าเขียนเราเองก็ไม่มีใครรับรองก็ไม่ได้อีกนี่ อันนี้ก็จะเขียนเราเองจะไปสวรรค์ไปนิพพานน่ะ มึงจะได้ไปไหมชาตินี้ แล้วก็ ทรัพย์สมบัตินี่เขียนเราเองโฉนดนสสามจะได้ไหมชาตินี้ พอไปแบ่งสรรปันส่วนเนี่ย ผู้พิพากษาอัยการก็บอกว่าอันนี้ไม่ถูกต้องนะไม่ได้ เป็นโมฆะแล้ว แล้วสุดท้ายเจ้าของก็เดินคอตกออกมาแต่รับอะไร อันนี้ว่ากะว่าจะไปสวรรค์กะว่าจะไปพรหมโลกกะเฉยๆได้น่ะนะเออกะพระไหว้พระไหมล่ะบ่บ่มีเวลามันบอก ไม่มีเวลาที่จะไป คือไปรีลงแล้วสิลูกได้เวลาไว้ มันก็พิงพี่ตัวตัวเอาหลังพิงพี่มันปึกตายมัน เออหันขาไปพุ่นบาด เอาหลังพิง <laughs> ตูดไปหาหมองแคบๆสิ ดินได้บาดเออเพ่งยังสิบอกอะไร อันนี้แหละมันเป็นอันนี้ อันนี้มันเป็นอะไรนี่อันนี้แหละอนิจจังแท้นี่จังเข้าจังเข้า อนิจจังรู้จักไหมอนิจจัง มันก็อนิจจังเหมือนกันอันนี้ก็อนิจจังนี่บางทีมันก็ยืดไม่ออกได้ขา ได้จับโอ้โอ้มันกัน เออใครก็เป็นพระเณรเถรชีนักบวชสมณชีพราหมณ์อย่าไปว่าแต่เจ้าของ อันนี้ดีแล้วเด้นี่มี มีหลังมีขา มีหน้ามีตัวให้เก็บน่ะดีแล้ว ดีเลยดิ เออทำไมมันขาเป็นอย่างนี้นั่นดีแล้วมีขาให้เป็นอย่างนี้ ถ้าไม่มีขาแต่ลองดูดิ ไปไม่ได้เลยดิทีนี้เขาตัดขาทิ้ง มีขาให้เก็บแหละมันดีแล้ว มีตัวให้เก็บแหละมันดีแล้วถ้าไม่มีตัวแหละมันสลาย นั่นมึงจะโง่มากอ่ะ อันนี้เราอดเอาทนเอาเพราะเรามี อาจารย์ก็เก็บได้ ไปบิณฑบาตไม่ได้ ก็ มีขาเนี่ยดีแล้วแต่ถ้าตัดขาที่ไม่มีขาไม่เก็บขาแต่จะลำบากกว่าเดิม เพราะไม่มีขา อันนี้ก็ทำ ในใจเอา กะพระไว้พระว่ากะว่าจะได้เขาต้องได้ห้าพันเขาต้องตัดเวลาลงดิ ตัดเวลาเราไปเที่ยวไปเล่นไปอยู่ไปกินเออก็เลยไปหาร้องรำทำเพลงอ่ะตัดทิ้งจึงจะมาได้ห้าพัน ต้อง เพิ่มเวลาเด่น เวลาเนี่ยมีค่า สำหรับเรา แต่เวลาเขาไม่ได้มีค่ากับใคร เวลาเขาก็เป็นเวลา เวลาเราเกิดมาจะอายุมากอายุน้อยเท่าไหร่ก็เป็นอายุเท่านั้นเขาไม่ได้มีอะไรกับเราเด็ก เขาก็เป็นแบบนั้น เวลาก็เป็นแบบนั้นอายุการใช้งานก็เป็นแบบนั้น เขาถึงเวลาแล้วเขาไม่ได้อาทรร้อนใจกับใคร จะอยู่จะไปไม่ได้สั่งเสียใครทั้งนั้นเพราะเขามีเอกสิทธิ์มาก เขาเป็นหนึ่งเดียว ไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรม เขาเป็นหนึ่งเดียวเขาไม่ได้เป็นสองกับใครทั้งนั้น ดินก็เป็นดินน้ำเป็นน้ำลมเป็นลมไฟเป็นไฟนั่นน่ะ ตีนขาหน้ามือก็เป็นตีนขาหน้ามือน่ะจะเป็นอันเดียวกันไม่ได้ ก็แยกกันอยู่ แต่ว่าก็ร่วมสู้กันอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้นี้ถ้าเรายังรบอยู่กับกิเลสตัณหาราคะอุปทานอย่าเพิ่งไปนับศพอย่าเพิ่งไปคำนวณคำนึงว่าภพนั้นชาตินี้ มาตรงนั้นตรงนี้อย่าไปหาอะไรผิดหมด จะเก่งขนาดไหนก็ผิดเพราะยัง เข้าสู่สนามรบ เข้าสู่สนามรบ ถ้ายังไม่สงบศึกอย่าเพิ่งนับศพ สนามรบ อันนี้เราอยู่ในสนามรบ การเวียนว่ายตายเกิดจะมีกี่ภพกี่ชาติเมื่อไรจะสิ้นสุดหยุด การนับศพเนี่ย ไม่ต้อง ความหมายมันไม่ต้องอย่ามา สงสัยลังเลกับสิ่งนี้ เพราะ ตูยังยังไม่หมด สงครามก็ยังไม่ยุติ เรานับศพไม่ได้ทีนี้แต่เรานี่ก็จะเป็นศพเหมือนกันก็จะโดนฆ่าอย่างนี้ เออมันฆ่าไปละเด่น มันฆ่าไป สราปิทุขา ฆ่าไหม นั่นแหละมันฆ่าเราแล้วดิงองงแงงแงอยู่นี่สราเข้ามาคือการเข้ามาแล้ว เดินตรงไหมเนี่ยสองตาไม่ ไม่ตรงเออเออเออ หยันไปเลยใช่ไหมอ้ออ้อดูหลาย หยันไปเลย หยันนะมันก็ทำท่าสงอเสียเนี่ย แต่เกิดมาไม่เห็นเป็นอย่างนี้คนน่ะนาห่านมอลำสิ่ง อืมพอว่าพอว่า อืมตอนมามันก็เป็นอย่างนี้แหละสรามันคืบกันเข้ามาไม่ได้ว่าเรียกว่าใครเด่น ไม่ได้ไปว่าใครทั้งนั้นอันนี้ ไม่ได้ว่าใครเด่น ชาติปิทุขาชราปิทุขา พายาปิทุขาโรคภัยไข้เจ็บ พายาปิทุขาสราปิทุขา สุดท้ายก็มรณะปิทุขา มรณะ คือการพัดพากแยกธาตุแยกขันธ์ เราก็ไม่มี ผู้ยิ่งใหญ่มาจากไหนที่จะมา ห้ามไม่ให้แยกธาตุแยกขันธ์ สุดท้ายก็กลายเป็นผู้สลาย กลายเป็นที่เราเข้าเตาร้อนนอน แผ่นสังกะสีแหละ แล้วก็เอาผ้าขาวไปห่อแล้วก็เอาหม้อไปใส่แล้วก็เอา อะไรมาขุดมา ฝังแล้วก็ สับลงไปอีกไปเลย สุดท้ายก็กลายเป็นเตาถ่านเป็นดินไปสลาย ส่วนที่เกินก็เอาผ้าขาวห่อแล้วก็โยนลงน้ำแหละ ลงน้ำโขงเคยเห็นไป โยนอยู่บ่ตา อย่างเขาก็ไปโยนลงน้ำโขงก็เห็นแต่จอดจัด จมมิดลงคนซุ่มนี่ก็กินน้ำแซ่กระดูก อยู่น้ำน้ำโขง ปูปลาไปกินกระดูกกระดิกไปกินปูปลาอีกอะมึงกินกระดูกบ่ บ่ไม่ได้กิน มันก็นั่นน่ะมันกินโดยปริยายมันก็เวียนกันนี่นะหมูรอดรั้ว หมูรอดรั้วเป็นยังไงเนี่ย อืมมันก็รอดไปนะมันก็กินมูดกินคูดอยู่นั่นแหละ ก็ข้ามไปข้ามมา หมู รู้จักหมูอยู่บ่ หมูรอดรั้วท่านนี่เราก็ไปกินหมูเราก็ไปถ่ายลงไป โอ้ย มันเป็นอะไรเหยียดขาออกไป เสียวหัวมงพื้นอยู่อ่าเหยียดไปพุ่นบ่เป็นบ่ขาน่ะนะ
หลวงพ่อ ลูกขออนุญาตออกไปข้างนอก
อ่าเออ เออ นอกกำแพงนี่ก็ได้ไป ย่างเมียงมัดมือ ไปไว้เออมันสิไปตำเสาตาย หมูรอดรั้วนี่ ความหมายของท่าน เรากินเราก็ไปถ่ายออกนี่ หมูก็ไปกินที่เราถ่ายออก เราก็ไปกินเนื้อหมูต่อนี่เขาว่าหมูรอดรั้วเข้าใจไหม เออ เราก็ไปกินหมูหมูก็มากินขี้เราเราก็ไปกินหมูอีกอ่ะ เข้าใจแล้ว นี่แหละเวียนกันอยู่นี่นะ แม่กินขี้ลูกลูกกินขี้แม่อยู่นี่เห็นไหม ที่แรกลูกมาเกิดมันก็กินขี้แม่น่ะต่อมาลูกออกมาแล้วกับแม่ก็ไปกินขี้ลูกอ่ะ เห็นแล้วว่า หมูรอดรัวตา เห็นแล้วบ่นั่นละ ทีแรกอ่ะลูกก็ไปกินขี้อยู่ในท้องแม่น่ะ พอมันออกมาแล้วแม่ก็ไปกินขี้ลูกมันน่ะล่ะ หมูรอดรั้วไหม ก็เป็นอย่างนี้แหละ เออก็จะปรารภให้ฟัง มันก็มีแค่นั้นแหละเอาละก่อน สาธุนี่คือหยังจ้ะ คือได้แล้ว หรือบ่รู้เรื่อง
เพราะว่าผม
สาธุเอาสาธุดิแม่นางเราที่เอาเทศจบกับสาธุตัวเพิ่นยังว่าว้ายรู้เรื่องบ่ล่ะบ่ ก็ฟังไว้จังซั่น
เพิ่นก็ว่า
ว่าฟังแล้วว่าสินำไปประพฤติปฏิบัติ เข้าใจแล้วเรื่องพ่อ เข้าใจแล้ว ท่านอาจารย์ เดี๋ยวสิได้ปฏิบัติแล้วบัดกราบพระไหว้พระมือใดบ่กราบมือนั้นบ่นอนมือใดบ่นั่งภาวนามือนั้นบ่นอนเอาให้ได้บ่ได้บ่หนีบ่ดีบ่เฮ็ด กินแล้วต้องใช้ ได้แล้วต้องคืนคืนคุณงามความดี
แม่นบ่
เหรอ ฮะ
ถ้าตัวไปไปแล้วกันมาแล้วว่าเออบ่มัน
ผมพ่อบอกว่าเจ้าก็สิไปวันผมว่า
เออ เออ ก็ไปไปก็ได้บ่ไปก็บ่เป็นหยังจ้ะ
เดี๋ยว หาเพิ่นอิ่มว่าครับ